ตัดนั่นอีกแล้วบ่นี่ หมดเวียกเฮ็ดล่ะ โอ้ย ยาเมียก็ใจดีแล้วอียา เอ้ย คบมาหลายปี ถ้าเคยเห็นมื้อนี้ล่ะ ให้เงิน ปกติมีแต่ผัวหาเงินให้ใช้ มื้อนี้ให้เงินผัวใช้ เงินก็มีใช้ แนวแก้ก็มี 40 ก็มี มันสุดตัวนี้แล้ว สู้เป็นสู้เลยคนนี้ เวียกก็เฮ็ดได้เด้งสิ คนเฮ็ดเวียกมันก็เฮ็ดได้เบิดมื้อแล้ว เงินก็มี น้ำก็มีกิน แล้วแก้ก็หลาย โอ้ มันจะกลับจากทุ่มเนาะมื้อนี้ คือสิดึกเติบอยู่เนาะ คุณส่ง นอนเถียงบ่มื้อนี้วะ บ่เข้าเฮือนดอก ยาเมียคือสิบ่มาดอกคืนนี้ เบิ่งทรง นอนเถียงนี่ล่ะ
ต้อมคืออารมณ์ดีแท้มื้อนี้วะ โอ้ ต้อม
มาหยังจ้า
มันคืออารมณ์ดีแท้เดี๋ยวนี้
ว้าย มีหยัง
ฮะ
อารมณ์ดีตัว
โอ้ย
อารมณ์ดีได้จ้ามื้อนี้
เฮ็ดเวียกเมื่อกี้คือหน้าบูดปูยูปูยูปานเหยียบขี้
มื้อนี้ข่อยเบิ่งทรงมีราศีเห็นบ่
เออ อีหยังน่ะ
ธรรมดาที่ไหน
อีหยัง พ่อหยัง
พ่อแห้งบ่ นั่น
ว้า
จ้า
เนี่ยแก้ก็มี
แล้วแก้ข่อย
เออ
บ่ให้
มึงคือได้เงินหลายแท้ ฮะ คือได้เงินหลายแท้ เอามาจากไสเงินน่ะ เอามาจากไสเงินน่ะ
ยาเมียให้
เมียมาให้
แม่น
มันมาอารมณ์ได้อีกบาดนี่
มันถืกเลขมันบ่
ถืกเลข
แม่น ถืกเลขหลายมันบ่ ก็เลยให้ผัวใช้ ข่อยก็เลยมาเฮ็ดเวียกตั้งแต่ตี 4
เฮ็ดเวียกตั้งแต่ตี 4
แม่น ข่อยนอนบ่หลับ ข่อยนอนบ่หลับมาเมื่อคืน ข่อยว่าจะก้านกบมาเมื่อคืน ข่อยก้านกบมาปุ๊บ ข่อยเอากบใส่บุ ข่อยเอากบใส่ถังปั๊บ เมียบอกว่า ต้อม มีเงินใช้บ่ เพิ่นว่า
ถามเลยนี่
ถามเลย ข่อยบอกบ่มีแล้ว เฮ็ดจังได๋ เขาว่า บ่มี เดี๋ยวเอาสิเอาให้ เพิ่นว่า
โอ้
จกให้ข่อยตับหนึ่งเลย เงิน ข่อยก็เลยโทรหาลูกน้อง เต็มมันเต็ม
เต็ม ว้ายไปนั่นแหละให้กูใส่น้ำนี้
ได้ติ
ขอแล้ว
ขอเลยเห็นบ่
ขอแล้วเนาะนี่
ขอแล้วก็ให้เด้อ
ไอ้ว่าแหละ
ระดับข่อยแล้วมันก็กี่เหนียวที่ไหน มันจะบาท
ฮะ สัก500ได้ไหมใส่สักสองมื้อสามมื้อเนี่ย
500
เออ คือเนี่ยคือไงแท้วะ
อยากซื้อหยังซื้อกี่รถ
โอ้ยเนาะใจสปอร์ตก็มีเงิน
เฮาอยู่เฮือนใกล้กัน เฮาซอยเดียวกันได้จ้า
แหม
อีหลี ไปใจจะไปใจ
แล้วเราบ่ตัดหญ้า
แล้วแล้ว อิหยัง
แวะมาหามึงนี่
แวะมาหา
ได้ยินเสียงร้องเพลงเงิมเมิมเมิมอยู่ว่า เสียงหยังวะ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
นั่งก่อน
ฮะ
เชิญครับ
ครับ
วันนี้ โอ้ ดี วันนี้ผมไม่เข้าบ้านจ้ะ
จะไปไส
ผมจะนอนเถียงนา เพราะว่าถ้าอีห่าเมียไปสังคม ส่วนมากมันจะซอดแจ้ง ผมก็จะนอนเฝ้าไอ้แกลลอนน้อยอยู่นี่
แกลลอนน้อย
แม่น
ว้าย
นั่งก่อน
ว่ากะลอนน้อยกูบ่อยากเฝ้าปานใด กูอีเมือก่อนแล้วซะ
ไปหยัง ย่านติ
ว้าย
เมือสิ
เมือแล้ว
ได้เงินแล้วอยากเมือเลยเนาะ
ว้าย มันได้อันนี้ก็ไปพุ้นแล้วเนาะ ไปนอนหยังเถียงไฮ่ไฮ่เถียงนา
ก็เราเก๋บ่
ว้าย พุ้นแล้ว
เอารถเข้าไปบ่
โอ้ย ย่าน
ยืมบ่รถข่อย
ย่านบ่หวิดปากซอยวะ
หวิดปากซอยจังได๋
มันแต่งคักให้โว้ย ก็ไฟก็ กูว่าแม่นเขาลักนี่ เขาบ่ลักมันคันได้เลย เขาเอาแต่ไฟ เอาแต่โคมไฟ
เอารถติ
เขาบ่เอารถเด้
รถเท่จะตาย เขาบ่เอาจังได๋
เขาเอาแต่โคมไฟไป
อาซีโก้เนาะ
เออ
ไปเถอะมึง
เมือแล้ว
โอเค โชคดีพี่
เฝ้า เฝ้า
มื้ออื่นมาหาข่อยเด้อ
เออ